สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับในที่สุดก็มีการอัปเดตเสร็จสักทีนะครับผมซึ่งน่าจะอัปเดตเสร็จตั้งแต่ตอนประมาณตีสี่ตีห้าแล้วมั้งแต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ตื่น ก็เลยจะทำคลิปช้าหน่อยแล้วก็กว่าคลิปนี้จะลงก็คงประมาณบ่ายสามโมงนะครับผมโอเคผมก็จะมาสรุปอัปเดตสั้นๆนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะจริงๆนอกจากการเพิ่ม blessing ให้กับ unit แล้วก็ การปรับ balance ตัวละครนะครับผมซึ่งตัวละครสำคัญที่ผมมองแล้วว่า โอเคมีผล ในการปรับ balance ครั้งนี้นั่นก็คือตัวของกิลกาเมสนะครับผม กิลกาเมสได้รับการปรับ balance นะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นการ nerf หรือว่าการ buff นะแต่มันคือการปรับ balance นั่นก็คือ ทำการเพิ่ม damage ของกิลกาเมส ทุกคนฟังไม่ผิดครับผมกิลกาเมสได้รับการ buff damage ขึ้นมาแต่ว่าแลกกับการที่เขาเรียกว่าการ nerf skill passive ละกัน ก็คือปกติตอนแรกกับกิลกาเมสพอวางปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถใช้ตัวของ passive ทั้งหกได้เลยใช่ไหมครับผมแต่ว่าปัจจุบันอ่ะมันโดน nerf ครับผม เนี่ยเห็นไหมครับผม ไอตัวของปัจจุบันอ่ะมันพอวางปุ๊บเนี่ยมันใช้ได้แค่สาม passive นั่นก็คือตัวของ King of Treasure ก็คือมี passive Immense Darkness passive Time Stop แล้วก็ passive Justice ครับผมก็คือสามอันบนอ่ะที่มันจะใช้ได้ จากนั้นเนี่ยเราต้องอัปเกรดตัวของกิลกาเมสเนี่ยให้ถึงขั้น สี่ก่อนครับผมมันถึงจะมีตัวของ passive อีกสามอันขึ้นมาถามว่ามีผลไหม ไม่มีครับผม มันจะมีผลก็ต่อเมื่อเราจะใช้กิลกาเมสเป็นตัวหลักในการลงตัวของ เมทัลอะ ว่าตัวของ Immense Darkness เนี่ยมันเปลี่ยนเมทัลให้เป็นให้เป็นปกติไม่ได้แต่ว่าตัว Element เนี่ย skill นี้สามารถเปลี่ยนจากตัวเมทัลอ่าตัวตัว Element เนี่ยให้ให้เป็นตัวปกติได้ครับผมเพราะฉะนั้นก็จะมีผลแค่ตอนเล่นเมทัลแต่ถามว่าตอนเล่นเมทัลมีผลขนาดนั้นไหมก็ไม่ครับผมเพราะว่ากิลกาเมสวางไปแล้วอัพอัพสี่ขั้นเนี่ยไม่แพงครับผม รวมๆแล้วถ้าเกิดเรามีตัวของคิวทากะต่างๆอ่ะ ก็ใช้ประมาณ หมื่นสองหมื่นนิดๆเองครับผมเราก็จะมี passive สี่อันมาแล้ว ถามว่าด่านไหนที่จะหยิบไปลงไม่ได้ ไม่มีครับผม <laughs> ก็เหมือนกับว่าป่ากิวได้รับการ buff ดีๆมานั่นเองนั่นแหละ เพราะว่า damage เพิ่มขึ้นเยอะมากนะผมจากเดิมที่ประมาณ เจ็ดสิบ เอ็ม มั้งรวม buff ทุกอย่างนะผมก็คือรวม buff ของ คิวทากะ buff ของเซนคู buff ของโบจิเนี่ย ป่ากิวจะอยู่จะมี damage อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เอ็ม ถ้าเกิดเอาเอาเอาไว้เป็น leader นะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยได้รับ buff มาให้กลายเป็น damage เก้าสิบ เอ็ม ครับผม จากการใช้ สอง สาม ตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่า เราทำตัวใหม่มา เราทำตัวของไอ้นี่มาครับผมถ้าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทำตัวไอ้นี่ ก็คือตัวตัวไข่อะตัวไข่ที่มันมีให้เปิดนะผมไอ้สามไข่เนี่ย ไข่ ยู อาร์ เป็นตัวของแครอทนะครับผมไข่ แอล ซี อาร์ เออไม่ใช่ เอส ซี อาร์ เป็นตัวของ ชื่ออะไรนะ อาเทเรียมั้ง ไม่แน่ใจอะจากเฟดเหมือนกันนั่นแหละแล้วก็ตัวของ เอ็ม อาร์ จากเรื่องน่าจะ My Hero นะผมตัวนี้คิดว่านะ แล้วก็ ถ้าเกิดเราไป evo ตัวของไอเนี่ย ตัวของ ไอเนี่ยผม King of Bunny เนี่ยมันจะทำการ buff category เหมือนกับคิวตากะครับผมแต่ว่ามันจะ buff category ได้เยอะกว่าเพราะว่าคิวตากะเนี่ยเวลาเวลา buff category มันจะตันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมแต่ว่าตัวนั้นอ่ะ มันจะ buff category สูงสุดที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะ buff แค่เฉพาะตัวละครที่มี tag Honor of Integrity นะครับผม Integrity ตัวนี้นะครับผมเฉพาะเฉพาะ tag เท่านั้นนะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเอาตัวของปากิวไปเล่นกับคู่ตัวนั้นมันถามว่าดีไหมมันก็อาจจะดีเรื่อง damage แต่ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มกับผมเพราะว่าคิวทากะมี buff damage ให้กับ unit ตัวอื่นด้วยลดค่า up แล้วก็เพิ่มเงินด้วยเพราะฉะนั้นคิวทากะก็ยังน่าใช้งานมากกว่าครับผม ผมก็เลยมองว่าในรอบนี้เนี่ยตัวละครต่างๆอ่ะรู้สึกเหมือนไม่ได้เก่งอะไรมาก ตัวนี้เวลา evo แล้วกลายเป็น crit and stun นะผมก็คือตี crit ตี crit แล้วติด stun แต่เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ละเอียดอีกหนึ่งทีในคลิปรีวิวแยกของแต่ละตัวนะครับผม ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ ดีแหละ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรมาก แต่ว่าวางแล้วมันวาง heal เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามี buff ตัวเองก็ดีแหละ นะฮะตัวต่อไปให้ผมเป็นตัวละครที่ evo ได้สองขั้นเป็น ยู อาร์ บวกๆนะครับนั่นก็คือตัวของแครอท แครอทผมจะไม่ได้ว่าเวลาอัพเป็นร่างสามเวลาอัพร่างสองเนี่ย เรียกว่าร่างสามที่เนาะวันนี้ร่างหนึ่งร่างสองก็ร่างสามร่างสามหรือว่าร่าง ยู อาร์ บวกๆเนี่ยจะเป็นร่าง Full Moon นะครับผมแล้วก็มี passive เป็น Rising Vortex แต่ผมจำธาตุไม่ได้ว่าเป็นธาตุอะไร แต่ถามว่านั่นแหละถ้าเกิดยังเป็นธาตุขาวอยู่ก็เก่งไหมก็ไม่ <laughs> มันต้องเอามาเล่นคู่อะถ้าเกิดว่ามันเป็นธาตุขาวยันจบนะมันจะต้องเอามาเล่นคู่กับตัวของ All Seeing เพื่อให้มันแบบตีคูณสองอะไม่งั้นก็คือมันมันตี Rising Vortex ก็จริงแต่ถามว่ามันจะดีขนาดนั้นมันก็ไม่อะครับผม damage ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูในคลิปรีวิวแยกแล้วกันนะครับผมก็ตัวสุดท้ายนะครับที่มาในอัปเดตนี้ ก็คือตัวของ Rabbit ใช่ไหม Rabbit Hero ตัวนี้ผมเป็นธาตุขาวเหมือนกันไม่รู้ว่าแอดเขาทำเขาแอดคิดอะไรเขาถึงใส่เป็นธาตุขาว ก็มันเก่งเหรอมั้งเก่งเก่งเหรอไม่ชนะสักธาตุแล้วก็ไม่แพ้ไม่ไม่แพ้สักธาตุเหมือนกันก็คือเอาเอาเอามาลงได้หมดแต่ว่า passive ของมันมันจะเอาไปลงอะไรได้มันมันเก่งเลย passive ของผมก็คือตัวของ Rabbit Hero เนี่ยก็คือจะมี passive ลบ stun นะผมถ้าเกิดมันโดน stun ปุ๊บเนี่ยมันจะทำการลบลบ stun ออกแล้วก็เพิ่ม damage ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม crit rate กลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นเวลาสิบห้าวิ stack ไม่ได้นะก็คือพอหมดสิบห้าวินี้ไปต้องรอต้องรอหมดสิบห้าวินี้ไปก่อนมันถึงจะจะทำ passive นี้อีกครั้งวางได้สองตัวนะผม passive เป็น Light เอ ที เค and Crit แค่นั้นเลย นั่นแหละผมก็เลยมองว่า มันจะเอามาทำไม หมายถึงว่าเรื่องเรื่องธาตุอะถ้าเกิดมันไม่ใช่ธาตุสีขาวอะมันจะมี ความน่าใช้งานมากกว่านี้เหมือนเหมือนกับตัวของไอ้นั่นอะเหมือนกับตัวของ White Ripper อะที่ เป็นตัวละครธาตุขาวเหมือนกันอะที่แบบเนี่ย คือเป็นตัวละครที่แบบเก่งมากนะ immune to enemy effect ทุกอย่างอะมีบัตรทิตตี้สองแต่ว่าเป็นธาตุสีขาวอะพอเป็นธาตุสีขาวอะไอไอเขาเรียกว่าอะไรอะศักยภาพของมันดึงออกมาได้ไม่เต็มที่ผมเพราะว่ามันไม่มีด่านที่เอาไปเฉพาะเจาะจงอะเหมือนเป็นเป็ดที่เอาไปลงเอาไปลงได้หมด แต่ก็ไม่สุดสักด่านอะประมาณนี้ครับผม ผมก็เลยมองว่าอัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่ผมผิดหวังครับผม ตัวละครเหมือนเอามาชูแค่ตัวเดียวเลยก็คือตัวของ เอส ซี อาร์ ใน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 ร่างเนี้ย เอส ซี อาร์ ตัวเนี้ยตัวเนี้ย แต่แล้วก็เป็นเรียนยาวผมเห็นไหมครับผม เอส ซี อาร์ ตัวนี้เป็นตัวจากเรื่องเฟด และตัวอื่นๆจากเรื่องอื่นๆเห็นไหมครับผม ที่นี้ก็รู้แล้วไหมว่าเขาอวยอะไร บอกแล้วครับผม เอส ซี อาร์ จากเรื่องเฟด นี่นะผมเฟด เฟดนะครับผมแล้วก็เฟด อืม นี่แหละฮะ ขนาดจะปรับกิลกาเมสอะให้ให้เหมือน nerf อะแต่แต่ก็ยังแอบ buff damage มาให้อยู่ ไหมครับผม ทุกคนรู้รู้หรือยังว่าแอดเขาอวยเรื่องอะไรกันลักษณะที่คนบอกว่าเฮ้ยอัปเดตนี้กิลโดน nerf แน่ใช่ครับผม โดน nerf passive แต่ว่าเพิ่ม damage อืม นี่แหละ บอกแล้วครับผม ตัวละครอวยเขาเขาจะ nerf ขนาดนั้นจริงๆเหรอ อืมไม่มีทางขนาดอามุเออเออใช่ใช่ ขนาดอามุเพิ่งมา โดน nerf ไปแล้วครับผมอามุ ตัวละครของอามุเนี่ยโดน nerf ในร่างของ อีวิลมั้งผมไม่แน่ใจว่าร่างอีวิลมันคือร่างสีอะไรอะ แต่ว่าจะจะโดน nerf damage ครับผมจากคูณเจ็ด damage เหลือคูณห้า damage แล้วก็ระยะระยะเวลาสองอ่าเขาเรียกว่าอะไรคูณการโจมตีจากสองวิเพิ่มเป็นสามวิ คิดดูอามุเพิ่งมาเพิ่งมาในอัปเดตที่แล้วนี่เองอะแล้วก็มาถึงตัวนี้ปุ๊บโดน nerf เรียบร้อยครับผม นี่แหละ อืมไม่ใช่ตัวอวยก็อย่างที่บอกไปครับผมแค่นี้แหละ แล้วผมก็เป็นคลิปรีวิวที่ไม่รู้ว่าสั้นหรือเปล่านะครับ ก็นั่นแหละ ว่าส่วนตัวผมรู้สึกยังไงกับอัปเดตนี้ก็บอกเลยว่าผิดหวังครับผม ผิดหวังทั้งเรื่องตัวละคร ผิดหวังทั้งเรื่องการอวยของแอดเขาแล้วก็ผิดหวังต่างๆนานานะผม แต่ก็แลกมากับการที่อ่ะปกติผมจะไม่พูดถึงโค้ดในอัปเดต แต่ว่านี้อัปเดตนี้จะให้มาทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ โค้ดนะครับผม ไม่ใช่ดิสองร้อยห้าสิบ โค้ดก็บ้าละ สองร้อยห้าสิบ reroll ครับผมสองร้อยเก้าสิบ reroll นะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็เอาไปใส่นะครับผมถามว่าเยอะไหมก็เยอะเยอะอยู่แหละครับผม โอเคนะ เดี๋ยวคลิปต่อต่อไปผมจะมารีวิวทั้ง สาม ตัวละครที่มันมาในอัปเดตนี้แล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม
ขอขอบคุณที่กดสมัครสมาชิกเข้ามานะผมทั้งสมาชิกตามประจำช่องและผู้นำเหล่าสาวกไตวายนะครับ ขอบคุณที่อยู่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับผม